อย่าเข้าใจผิดนะว่าพระอรหันต์รู้ทุกอย่าง จำได้ไหม สังคายนา ครั้งแรก ฮะ คัดเอาแต่พระอรหันต์ที่เป็นเจโต 500 รูป เข้าไปทำสังคายนาอยู่ถ้ำคูหา สุวรรณคูหา ฮะ ลงมติกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน พอตกลงกันว่าให้ยังคงทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมือนเดิม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ บัญญัติไว้ให้เหมือนเดิม ไม่ตัดออกทุกประการ พอออกมาแค่นั้นแหละ อยู่นอกถ้ำมาเยอะกว่าพระอรหันต์ที่อยู่นอกถ้ำ และก็พรรษาก็ต้องไม่ต่ำกว่าพระมหากัสสปะ เถียงกันได้เลย พวกนอกถ้ำไม่เห็นด้วย เพราะว่าการเวลาต่อไป อาบัติเล็กๆน้อยๆ พระพุทธเจ้าให้ตัดทิ้งได้ การตามกาลเวลา ก็อยู่ด้วยกันได้ยินด้วยกันอยู่ อันนี้ความเห็นแตกต่างกันแล้วนะ บังเอิญอยู่นอกถ้ำเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน อยู่ในถ้ำเนี่ยแค่ 500 ไม่กี่วันนะ ไม่ถึง 7 อาทิตย์มั้ง ไม่ถึงอาทิตย์ ไม่ถึงเดือน แตกออกมาเป็นเจ็ดนิกาย ใครจะเถียง มา ยกตำรามา แค่ครั้งแรกนะ แตกออกมาเป็นเจ็ดนิกาย เพราะความเห็นไม่ลงรอยกัน พระอรหันต์นี่แหละเถียงกัน ฮะ